สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้เลยนะคะ นี่ตึกแดงนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามกับสวนจตุจักรนะ ตึกแดงนี้ก็จะเป็นที่รวมของมือสองของเก่าของวินเทจต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวข้ามถนนนิดหนึ่งนะคะ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
อ๋อ รถเยอะนะคะ ข้ามถนนก็ระวังกันนิดนึงนะ นี่นะคะตึกแดงนะ
อะไร
ชื่อเต็มๆก็บางซื่อจังชั่นนะคะ
อุ้ย น้องกล้ามาก
นี่นะคะหลังจากข้ามถนนมาแล้วก็เราจะเจอเลยนะบริเวณหน้าห้างนี้นะคะหน้าตึกแดงบางซื่อจังชั่นนี่นะคะก็จะเป็นศูนย์รวมของเก่าของประดับตกแต่งบ้านของวินเทจนะคะนี่ เขาจะวางของยาวหน้าห้างนี้ตลอดแนวเลยนะฮะ นี่นะ
ของเก่าของสะสมนะ
นะคะ ของเก่าทั้งนั้นเลยนะนี่มีโอ่งมีจักรยานนะคะ ปิ่นโตด้วยนะ
เคยเล่นไหม ใช่
นี่นะคะ
อุ้ย Toy Story
อืม ดูดีเลยนะของเก่านะ คนชอบของสะสมของเก่าของวินเทจนะน่าจะมาที่นี่ไม่พลาดแน่นอนนะคะต้องได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ นี่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ
ไอ้เก้าอี้เล็กๆแบบ เอาไปตั้งตรงนอกอาคาร
เออซื้อดิ
นั่งดูดบุหรี่ได้
เฮ้ยโค้กกระป๋องทอง
อืม
ไม่ได้โชว์ราคา
อืมอันนี้ว่าคุยก็ต่อรองกันเอง
โอ้คลาสสิก
เออห้าร้อยไม่ใช่
สวยนะคะ ก็ดูของวินเทจของเก่าเอาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักเราเข้าไปดูในตึกกันก็จะมีเสื้อผ้ามือสองเยอะแยะมากมายนะ อยู่ด้านบนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ส่วนใหญ่คนขายก็มานั่งอยู่ฝั่งนู้นนะ
นี่นะคะ คนขายก็อยู่ฝั่งโน้นนะ แต่ของก็จะวางในฝั่งนี้นะคะ อืม นะคะ ราคาก็น่าจะพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ
เอ๊ะเอแบนเปล่าวะ
อืม ของสวยๆดีๆเยอะเลยนะคะ อืม เฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านก็มีนะคะ เยอะด้วยนะ ทางด้านนี้นะคะ นี่นะคะ ของแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ไม้ก็มีนะคะ สวยงามมากเลยกันยักษ์ก็มี นี่ น้องม้า มีเตียงนะคะ มีตู้ยาโบราณด้วยนะคะ นี่นะ โห นี่นะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ อืม ด้านนี้ก็ สวยงามไม่แพ้กันนะคะ นี่นะคะ มีเทปคาสเซ็ตด้วยนะคะนี่ อืม สภาพดูใหม่อยู่เลยนะคะ ของแต่ละอย่างนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในห้างกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะ ด้านบนก็จะมีเสื้อผ้ามือสองนะคะ แหล่งรวมวัยรุ่นเลยนะ นี่ทางด้านนี้ยังมีของเก่าอีกฮะ เข้าไปดูกันเลยนะ บางซื่อจังชั่นนะคะ หรือตึกแดงที่เรารู้จักกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะ ข้างในห้างชั้นล่างนี่ก็จะเป็นของเก่าของสะสมของวินเทจตกแต่งบ้านอยู่นะฮะ นี่นะด้านในห้างชั้นล่างนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเสื้อผ้ามือสองด้านบนกันนะ ก็ของแต่งบ้านเราก็ไม่ถนัดนะฮะ เราขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่เราขึ้นมาบนตึกนี้นะฮะก็ไม่เคยเข้ามาเลยนะฮะก็แค่ผ่านๆนะ เจอของสวยนะชั้นนี้นี่สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ
ต้องตั้งได้
โอ้โหชั้นนี้นะมีแต่ของสวยๆนะฮะ
ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นข้างบน
ข้างบนเป็นนี่ไม่เหรอร้านอาหาร
ก็ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ชั้นนี้ก็จะมีของประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ
นี่ได้กลิ่นเสื้อผ้ามือสอง
นี่นะ ตึกแดงแฟชั่นแอนด์วินเทจนะฮะด้านนี้เลย ถึงแล้วนะคะ
นี่ไง
นี่นะคะก็เริ่มมีเสื้อผ้าให้เห็นกันแล้วนะ นี่มองไปไกลๆนี่ทั้งนั้นเลยนะฮะ เสื้อผ้ามือสองเยอะแยะมากมายนะฮะมือหนึ่งก็พอมีอยู่บ้างนะฮะเป็นบางร้านนะ นี่ค่ะเดินเข้าไปดูด้านนู้นกันนะ นะคะเห็นแสงไฟอยู่ข้างหน้านี่นะ นี่มีหมวกด้วยนะคะ นี่ตัวละร้อยนะคะ นี่นะผ้าเช็ดหน้าก็มีนะคะ น้องวัยรุ่นเต็มเลยนะฮะ นี่นะเสื้อยืดเยอะเลยนะฮะ ตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีทางให้ออกไปดูวิวด้านนอกด้วยนะฮะ ในหลายๆชั้นก็จะมีทางให้ออกไปดูวิวนะเดี๋ยวพาออกไปดูนิดนึงนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศภายในนะคะนี่ ของเยอะนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิวด้านนอกกันนิดนึงก่อนแล้วค่อยกลับมาเดินกันต่อนะ อยากเห็นวิวนะฮะ อุ้ยสูงนะ กลัวความสูงนิดนึงนะฮะแต่ก็อยากเห็นนะ อืม นี่นะคะก็จะมองเห็นสวนจตุจักรอยู่ด้านหน้านู้นนะคะตลาดนัดสวนจตุจักรนะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะไม่กล้าออกไปดูมากนะคะกลัวความสูงนิดนึง เข้าไปดูเสื้อผ้ากันต่อดีกว่านะคะ นี่นะ หมวกนะคะ ก็เป็นตลาดมือสองติดแอร์นะคะมารื้อมาค้นกันได้ไม่ร้อนนะคะมีถุงเท้านะ กระเป๋าก็มีนะคะ ปกติเวลาซื้อเสื้อผ้ามือสองก็ต้องใช้เวลาเลือกกันนิดหนึ่งนะก็ที่นี่ก็ติดแอร์สบายๆนะ นี่นะคะไฟชงไฟแช็กก็มีขายนะแว่นตาค่ะ ด้านหลังนะมีของเล่นด้วยนะคะ เครื่องประดับ เยอะแยะเลยนะฮะ ชุดเด็กก็มีนะคะ อืม น่ารักทีเดียว โอ้โหทั้งชั้นนี่เต็มไปด้วยเสื้อผ้านะคะ เยอะจริงๆนะคะ นี่นะคะ น้องๆเลือกกันใหญ่เลยนะ นี่ตัวละร้อยตัวละร้อยห้าสิบนะ โอ้นี่ห้าสิบบาทนะ นี่นะห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะคะตรงนี้นะ เฮ้ย น้องน่ารักนะฮะ สีขาวนี่ทั้งราวเลยนะคะร้อยหนึ่งนะ เข็มขัดก็มีนะคะรองเท้าก็มานะ นี่นะคะบรรยากาศภายในตึกแดงนะคะบางซื่อจังชั่นนี่เองนะ นี่นะโอ้ยตรงนี้น่าสนใจนะฮะ หกสิบบาทสองตัวร้อยนะ อืมตัวนี้สวยนะ อืมนะคะ ก็น่าจะได้เลือกกันนิดนึงนะตรงนี้นะ สองตัวร้อยนะก็เดี๋ยวจัดไปสักสองตัวนะฮะ อืมสวยๆเยอะนะฮะ สภาพโอเคมากเลยนะ นี่นะฮะบรรยากาศรอบๆนะ ด้านนี้ก็มีกางเกงนะฮะ นี่ ก็ดูบรรยากาศไปนะฮะระหว่างรอการเลือกเสื้อนะฮะ อืม ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้มาสองตัวนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นกันต่อนะฮะ กางเกงนะฮะขาสั้นขายาวนะ เสื้อยืดเยอะมากเลยนะฮะ
ได้แล้ว
ก็มีกระจกให้ดูนะสำหรับเวลาทาบเวลาลองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะ สามตัวร้อยก็มีนะคะ บรรยากาศดูดีเลยนะฮะเย็นสบายไม่ร้อนนะฮะคนก็ไม่แน่นจนเกินไปนะ กางเกงนะ นี่ค่ะเดินดูแบบ เยอะแยะมากมายเลยเสื้อผ้านี่ เพลินเลยนะฮะเดินได้ทั้งวันแล้วฮะ อืมร้านนี้ก็สวยนะ เนาะ เนี่ยร้อยห้าสิบ
ซื้อมาห้าสิบก็ไม่แพง
ลายดีอยู่นะ
ได้อยู่นะ
ดูปะล่ะ
ดูอีกเยอะ แต่เยอะนะ ไซส์ก็ไม่ใหญ่ด้วยนะ
เออ
กำลังดีเลย
นี่นี่นี่
หลายร้านก่อนเดี๋ยว
เนาะ
ตัดสินใจ
ซื้อมาเดี๋ยวก็เจอสวยกว่าอีก
จะน่าเจ็บใจ
นี่ร้านนี้นี่
แต่มาก็ไม่รู้
ว่าตรงนี้ราคาดีอยู่นะ
นี่ไงมันจะมีป้ายราคา
ใช่ นี่ร้อยแปดสิบ
ไหน ทำไมผมมองไม่
ป้ายมันเล็ก
พันแปดครับ
อ๋อเหรอ เออเนาะ
นั่นเห็นไหม
จริงด้วย
พันแปดเหรอ
เออเออ <laughs> นี่ที่สองพันกว่า
อืม เรื่องวงแน่ๆเลย
ไม่ใช่
ราคาดีมากเลยนะ
พี่ก็ <laughs> พันแปดครับ ฉันดูเป็นร้อยแปดสิบไปได้ยังไง <laughs> ตลกอ่ะ
พี่ว่าพี่คนนั้นเป็นเจ้าของร้าน ไม่ใช่เหรอ
เออตาไม่ค่อยดีนะฮะราคาพันแปดนะฮะเห็นไปร้อยแปดสิบนะฮะ
นี่ร้อยเดียว
เออถ้าคิดว่าร้อยแปดสิบแล้วซื้อไปนี่ยุ่งเลยนะฮะตอนจ่ายตังค์เจอพันแปดเลยนะ มาทางด้านนี้นะคะนี่ ตัวละร้อยเดียวก็มีนะฮะ อืมเครื่องประดับนะฮะเครื่องเงินนะ นี่มากมายหลายราคาให้เลือกนะฮะ นี่นะฮะกระโปรงกระเป๋าก็มีนะ นี่นะ อืมขนมนะฮะเจอขนมอีกแล้ว อืม เสื้อยืดเยอะมากเลยนะฮะที่นี่นะ นี่นะคะ โอ้โหหิ้วกันถุงใหญ่โตเลยนะฮะ น่าจะได้ของเยอะนะฮะช็อปกันสนุกมากเลยนะ ด้านนี้ก็เป็นหมวกนะฮะ แว่นตา ต้นไม้ก็มีนะฮะ อืม คนรักเสื้อยืดมือสองนี่ขอแนะนำเลยนะที่นี่นะ นะคะ มือหนึ่งก็มีนะคะไม่ได้มีแต่แค่มือสองนะ นี่เป็นรองเท้านะคะ อืมตรงนี้ก็ลายดีนะคะ ก็หันไปหันมาไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะของเยอะมากเลยนะ มีร้านทำเล็บด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นรองเท้านะคะนี่ ราคาดีนะคะ มือสองนะคะรองเท้า กระเป๋าถุงผ้าต่างๆนะ อุ้ยนี่มีโปสเตอร์ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ โปสเตอร์ภาพยนตร์นะฮะ นี่เป็นการ์ดใบเล็กๆก็มีนะ
อุ้ยไปละร้อยเนี่ย
อืม
เออติดติดติดมาเขาต้องทำ
ซื้อไปติดห้องก็น่าจะสวยอยู่นะฮะ นี่นะ
ถ้าตรงนี้จะแปดสิบบาทถ้าถ้าถ้าโซนเนี้ยจะแค่ห้าสิบบาท จะต่างกันนิดตรงนี้มันจะเป็นภาพแบบทำให้เก่าแล้วก็ขนาดสิบสามคูณสิบเก้านิ้วอันนี้ขนาด
โปสเตอร์หนังไทยก็มีนะคะนี่ด้านบนนะ โอ้
ว่าหนังไทย
สวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อืมกลับมาตรงร้านเสื้อผ้ากันต่อนะฮะเดินดูกันต่อเลยนะ นี่ตุ๊กตาก็มีนะคะน่ารักมากเลยนี่ นะคะ ทางด้านนี้ก็เป็นเทปคาสเซ็ตเก่าๆนะฮะซีดีก็มีนะคะ ตุ๊กตา นี่ น่ารักนะฮะ อันนี้มีกีตาร์ด้วยนะฮะ นี่กระจุกกระจิกนะฮะ มีขนมนะคะกับของเล่นด้วยนะ อืม รองเท้า นี่ นะคะ อืม มีพรมด้วยนะคะ มีผ้าห่มเครื่องนอนต่างๆนะคะ เสื้อยืด แว่นตานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศบนตึกแดงบางซื่อจังชั่นนะคะ ศูนย์รวมของมือสอง เสื้อผ้ามือสอง ของเก่าของสะสมของวินเทจต่างๆนานานะคะ นี่นะบรรยากาศทั้งหมดนะคะก็ประมาณนี้นะ เขานั่งดูหนังกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศรวมๆนะคะ ก็พาทุกคนมาดูกันนะฮะว่าตึกแดงมันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะวัยรุ่นก็ชอบมากันนะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังทีเดียวนะ กับบรรยากาศประมาณนี้นะฮะเป็นครั้งแรกจริงๆนะฮะเราก็ไม่เคยมากันก่อนเลยนะ ก็เดี๋ยวเราก็ลากันด้านหน้าห้างนู้นเลยนะฮะ อย่าลืมนะฮะถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ นะคะแล้วก็อย่าลืมพบกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะแล้วก็ทุกๆคลิปเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะสวัสดีนะ บ๊ายบายค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah.